เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับข่าวแรกในวันนี้เนี่ยมีรายงานเกี่ยวกับรายได้ของเหล่า ซี อี โอ ในวงการเกมออกมาครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวเลขล่าสุดนะครับ เป็นตัวเลขเมื่อปี สองพันยี่สิบ ว่าพวกเขาทำรายได้เท่าไหร่กันบ้าง เราก็น่าจะทราบกันดีนะว่าวิดีโอเกมเป็นอุตสาหกรรมที่มีเงินหมุนเวียนค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็บริษัทที่สร้างเกมก็ทำรายได้ค่อนข้างจะสูง ถ้าในกรณีที่เป็นบริษัทใหญ่ๆนะ เราก็ได้เห็นข้อมูลกันในวันนี้นะครับว่าไอ้ที่ว่ารายได้เยอะๆกันเนี่ย สัดส่วนแบ่งมาให้เป็นของ ซี อี โอ เนี่ยมันจะเท่าไหร่กัน ซี อี โอ ก็คือคนที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนะครับ เป็นประธานกรรมการบริหารนะ ก็จะทำหน้าที่ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆต่างๆ เป็นคนกำหนดทิศทางของเกมและบริษัทที่จะเลือกไปทางไหนนะครับ มีตัวเลขที่เห็นแล้วก็น่าตกอกตกใจกันดีทีเดียว สำหรับบริษัทที่เป็นคนปล่อยตัวรายงานตัวนี้ออกมาเนี่ย เป็นบริษัท marketing นะครับ ที่มีชื่อว่า Game One นะครับ ได้รวบรวมรายชื่อของ ซี อี โอ มาให้เราดูทั้งหมด สี่สิบสอง บริษัทเกม โดยเรียงลำดับ หนึ่งถึงสิบ ก่อนนะ เอาจากเริ่ม หนึ่งถึงสิบ นะครับ ก็จะมีโรเบิร์ต อันโทโคลของ Playtika มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ด้วยรายได้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะทั้งหมดนี้เป็นหน่วยเหรียญสหรัฐสำหรับบริษัท Playtika เนี่ยเป็นบริษัททำเกมมือถือนะครับ ก็เป็นเกมพวกคาสิโน เกม casual hyper casual ต่างๆนะครับ อันดับสองครับ บ๊อบบี้ โคติก จาก Activision Blizzard นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านเหรียญ ถ้าใครที่ติดตามข่าวสารวงการเกมบ่อยก็จะคุ้นกับชื่อนี้แล้วนะ เพราะว่านายคนนี้นี่เองที่เป็นต้นเหตุแห่งการดราม่าแล้วก็คดีฟ้องร้องอันแสนอื้อฉาวในวงการเกมในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ซี อี โอ ของ Activision Blizzard ที่โอ้โหทำเรื่องสารพัดละเมิดลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงในบริษัทนะครับ มีการขู่ฆ่าอะไรต่างๆนานาทำตัวเป็นเจ้าพ่อมาเฟียนะครับ แล้วก็จนปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าจะมีข่าวกระแสรุนแรงมีการโอ้โหสไตร์พนักงานลาออกอะไรต่างๆ หมอนี่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งได้นะฮะก็ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวก็ทำตัวเงียบๆให้มันจางๆไปนะครับ คนที่สามครับแอนดรูว์พาราไดซ์ครับจาก Skillz ครับมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นบริษัทมือถือเช่นเดียวกัน อันดับสี่แอนดรูว์วิลสันครับ Electronic Arts อี เอ ของเรานี่เองนะครับ สามสิบสี่ ล้านเหรียญครับ อันดับห้า แฟรงก์ กีโบ จาก Zynga บริษัทที่ Take-Two นะเพิ่งจะมีข่าวว่าจะไปซื้อเขาเนี่ยได้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านเหรียญนะครับ อันดับ หก จอห์น ริกกี้เทโลจาก Unity นะครับทำรายได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านเหรียญนะ Unity ก็เป็น Engine ที่ใช้ในการสร้างเกมที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันจำนวนมากนะ ถือว่าเป็น Engine ยอดนิยมตัวหนึ่งเลยทีเดียว อันดับ เจ็ด Strauss Zelnick จาก Take-Two ครับ นี่ได้บนทำรายได้ประจำปีไปอยู่ที่ สิบแปด ล้านเหรียญ อันดับ แปด ทักจินคิมจาก เอ็น ซี Soft อันนี้เป็นบริษัทเกาหลีนะครับ สิบห้า ล้านเหรียญ อันดับ เก้า มินเหลียงตันจาก Razer นะครับ เป็นอุปกรณ์เกมชั้นนำของโลกนะครับ ก็รายได้อยู่ที่ สิบ ล้านเหรียญ และอันดับ สิบ Debbie Bestwick จาก Team เซเว่นทีน นี่เป็นค่ายอินดี้นะครับ ได้รายได้น่าตกใจอยู่เหมือนกันว่าอยู่ที่ สิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียว นอกจาก สิบ อันดับ top สิบ แล้วนะ มี ซี อี โอ หลายคนที่น่าสนใจ เช่น Roblox นะครับ ซี อี โอ ของ Roblox นะครับ เดวิด บัสซุกี้ ได้ หกจุดแปด ล้านเหรียญ ประธาน Square Enix นะครับ โยสุเกะ มัตสึดะ ได้อยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านเหรียญ ประธาน Nintendo ครับ ชนทาโร่ ฟูรุคาวะ สองจุดแปด ล้านเหรียญ แล้วก็ประธานของ Ubisoft ครับ อีฟ กิโม ได้ไม่ถึงล้านเหรียญครับ แต่ก็เกือบๆนะ ได้แตะแตะล้านเหรียญ และจาก สี่สิบสอง ซี อี โอ ที่มีการรวบรวมข้อมูลมานี้นะครับ รายได้ของพวกเขาทั้งหมดรวมกันต่อปีเนี่ยทำไปได้อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสอง ล้านเหรียญ แต่อย่างไรก็ตามบริษัทที่มี list รายงานนี้นะครับ เป็นบริษัทมหาชนที่มีการซื้อขายในตลาดหุ้นเท่านั้น และกฎหมายบังคับให้บริษัทมหาชนเนี่ยต้องเปิดเผยรายได้ของผู้บริหารนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อบังคับตามกฎหมายเขาก็เลยต้องเปิดเผย บริษัทเอกชนอย่างเช่น Valve หรือ Epic ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าแต่ละคน ซี อี โอ ทำรายได้ไปเท่าไหร่นะก็ดูแล้วอยากจะเป็น ซี อี โอ บริษัทเกมกันขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับข่าวที่สองครับข่าวต่อไปครับ เป็นการให้สัมภาษณ์ของ Cory Barlog ซึ่งเป็น director ของ God of War ปี สองพันสิบแปด นะ ซึ่งเพิ่งจะวางจำหน่ายใหม่บนเครื่อง พี ซี ไปไม่กี่วันมานี้นะ แต่ว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่โปรเจกต์ที่เขารับผิดชอบนะครับ เขากำลังลงมืองวดทำ God of War Ragnarok กันอยู่นะ Cory Barlog ได้ให้สัมภาษณ์อะไรที่น่าสนใจมากๆว่า Cory Barlog ได้ให้สัมภาษณ์กับ Game Informer ครับว่าสตูดิโอเกมทั้งหลายของ Sony เนี่ยช่วยกันเกลี้ยกล่อมผู้บริหารให้นำเกมมาลง พี ซี ครับ เรื่องนี้เป็นรายงานที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากพอสมควรนะ เพราะว่าเราคิดว่า Sony ในฐานะบริษัทที่เป็นผู้ผลิตเครื่องเกมเนี่ยและก็ทำเกมเองด้วยเนี่ยก็น่าจะอยากจะกักเก็บเอาเกม Exclusive ของตัวเองให้อยู่บนเครื่องของตัวเองเท่านั้น เพื่อที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับผู้ใช้งาน User แล้วก็ลูกค้านะที่จะซื้อเครื่องของตัวเองเนี่ยไปเล่น เพราะมันมีเกมที่หาเล่นที่ไหนไม่ได้ นอกจากเครื่องของพวกเขาเท่านั้นอยู่ ถ้าให้ผมเดานะ Sony ก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้นแหละ แต่กลายเป็นว่าเหล่าลูกน้องครับทีม Developer ต่างๆเนี่ยบอกว่า นายทำเกมเสร็จแล้วขายบนเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปลง พี ซี ด้วยเถอะ เพราะว่ามันจะได้แบบเปิดตลาดใหม่ จะได้เพิ่มยอดขาย จะได้มีฐานลูกค้ามากขึ้นอะไรต่างๆนานา จนกระทั่งผู้บริหารโซนี่เนี่ยเอือมระอากับคำขอครับ ก็เลยบอกว่าโอเค ยอมก็ได้อะเดี๋ยวลองเอาเกมไปขายบน พี ซี ดูนะ ซึ่ง Sony ก็เริ่มทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ เริ่มต้นโดย Horizon Zero Dawn และตามมาด้วย Days Gone หลังจากนั้นก็มาเป็น God of War และในที่สุดปีนี้ก็จะมี Uncharted Legacy of Thieves ด้วยนะ ก็จะเป็นเกม Remaster ของ Uncharted ภาค สี่ นะครับ ซึ่งก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีก็น่าจะดีครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเกมคุณภาพสูงก็ได้ไปสู่ถึงมือของคนจำนวนมากขึ้นนะ แล้วมันก็จะยิ่งส่งเสริมให้สถานะของทาง Sony เองเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในระยะยาว เพียงแต่ว่าแน่นอนคนที่ซื้อเครื่องก็รู้สึกจะต้องเจ็บปวดกันไปกับการถูกหักหลังหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่แนวคิดแล้วแต่คนจะเรียกนะว่าโอ้โหอย่างนี้จะมีเหตุผลอะไรในการซื้อเครื่องก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกกันนะว่าระหว่าง ไปหาลูกค้าใหม่ๆกับขายอยู่แบบเดิมเนี่ยจะทำอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่นโยบายถาวรที่ Sony จะทำนะครับตอนนี้พวกเขายังดูกันเป็นเกมๆดูกันว่าวิธีที่เหมาะสมโมเดลธุรกิจที่เหมาะสมถูกต้องสำหรับเกมแต่ละเกมมันเป็นอย่างไรนะครับว่ากันไปเป็นเกมเกมคือไม่ได้จะเหมารวมว่าต่อไปนี้ทุกเกมจะลงไปทั้งหมดแต่ผมดูแล้วจากยอดขายความเป็นไปได้ก็พอจะมีอยู่เหมือนกันอยู่ที่ว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะเป็น Time Exclusive อย่างที่เคยวิเคราะห์กันไปนะครับและข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับการแข่งขันของเครื่องคอนโซลเจนปัจจุบันถือว่าดุเดือดกว่าที่เราหลายๆคนคาดเอาไว้ครับเมื่อรายงานยอดขายของเครื่อง Next Gen ทั้งสองทั้ง PlayStation ห้า และ Xbox Series เนี่ยมีการเปิดเผยออกมาครับในฟากของ PlayStation ห้า เนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วว่าณตอนนั้น PlayStation ห้า จำหน่ายไปแล้ว สิบสามจุดสี่ ล้านเครื่อง และเมื่อ ห้า วันที่ผ่านมาครับฟิล สเปนเซอร์ครับก็ประธานของ Xbox นะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร New York Times บอกว่า เครื่อง Xbox Series เนี่ยขายได้ดีที่สุดในห้วงเวลาเท่ากันจากเครื่อง Xbox ทุกรุ่นที่เคยผ่านมาซึ่งเรื่องนี้นักวิเคราะห์ก็นำไปตีโจทย์ต่อกันไปว่าในระยะเวลา gap เดียวกันเนี่ยเครื่อง Xbox แต่ละรุ่นมันขายได้เท่าไหร่และทำให้ได้ข้อสรุปมาว่าเครื่อง Xbox Series น่าจะขายไปได้แล้ว สิบสอง ล้านเครื่องครับซึ่งถือว่าใกล้มากๆกับ Sony นะต่างกันแค่ล้านกว่าเครื่องเท่านั้นเองนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเจนที่สูสีแล้วก็ต้องดูกันไปยาวๆซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเจนก่อนหน้านะถ้าใครเห็นใครรู้ใครจำได้ก็คือ Sony แทบจะชนะตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกสตาร์ทเลยเพราะว่า Xbox แบบ ไปสะดุดขาตัวเองล้มคว่ำไปซะก่อนนะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะโดยสุดท้ายในบั้นปลายเนี่ยการแข่งขันที่สูสีเบียดกันแบบหายใจรดต้นคอ คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือเกมเมอร์นั่นเอง อย่างที่พวกเราหลายๆคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมบริการ Xbox Game Pass นะครับที่คุ้มค่ามากๆ แล้วก็ให้มูลค่าที่ดีมากๆสำหรับเกมเมอร์นะครับ ถ้า Xbox ไม่ได้ทำผลงานดีขนาดนี้ Sony ก็คงจะไม่คิดจะลองโมเดลในการจัดจำหน่ายเกมในรูปแบบเช่นเดียวกันนะ การแข่งขันมันทำให้เกิดความพัฒนา ซึ่งนั่นน่าจะเป็นเรื่องที่เราควรจะยินดีที่สุดนะครับ และก็จบกันไปครับสำหรับข่าวเช้าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ